มงลงแล้ว <laughs> มันดูแบบ ก็สวยอยู่นะหนูว่า <laughs> ผิงชอบกินกล้วยค่ะ แล้วก็ชอบกินเงาะ สวัสดีค่ะ ผิงผิงณิชานะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงปีที่ สี่ ค่ะ ทุกคนคงเคยเห็นผิงจากผลงานละครที่ผ่านมากับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ก็มีเรื่องสี่เทพผู้พิทักษ์รับบทเป็นน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีเรื่องพายุทรายรับบทเป็นลาลิตาค่ะ วันนี้เนี่ยผิงก็จะมาเปิดกล่องแห่งความทรงจำของผิงกันค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คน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  <laughs> นี่ชิ้นแรกนะคะ ดูแบบขลังดู ดูจะต้องมีผีสิงอยู่บริเวณเนี้ย <laughs> อันนี้นะคะก็คือเป็นแบงค์พันที่ผิงได้จากงานโรงเรียนที่ผิงไปเล่นละครเวที แล้วก็ได้รางวัลมาเป็นรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของโรงเรียนค่ะ ไม่กล้าใช้ค่ะ แบบว่าเราเป็นคนที่แบบชอบเก็บทุกอย่างไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ อืมใช่ก็อันนี้ อันนี้เป็นผลงานของผิงเมื่อตอนมัธยม ผิงเรียนเอกออกแบบที่สาธิตประสานมิตร ก็อันนี้จะเป็นผลงานทั้งหมดเลยจำได้ว่าแบบช่วงนั้นคืองานเยอะมาก ซึ่งแต่ละรูปมันก็จะแบบสภาพค่อนข้างที่จะดูไม่ได้นิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> เอาไปตากฝนมา <laughs> อันนี้จะเป็น ทดลองใช้สี อันนี้ก็จะมี pattern ของครูมาอยู่แล้ว แล้วเราก็ลองทาสีตามที่แบบครูต้องการประมาณนี้ค่ะ ชิ้นที่สองก็คือจะเป็นหมากฝรั่งเป็น product ครูก็เหมือนเขาจะให้เขาจะให้เราคิดรสชาติใหม่แล้วลองทำว่าโอเคถ้าเราจะทำ product นี้ออกมาเราจะทำออกมาใน packaging แบบไหนนะคะสำหรับอันนี้ชิ้นนี้เป็นการเรียนสีน้ำครั้งแรกของผิงตอนมัธยมค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ก็ มันดูแบบ ก็สวยอยู่นะหนูว่า <laughs> ชิ้นนี้เป็นเอ่อออกแบบโปสเตอร์ งานตรุษจีนของตลาดน้อย อันนี้เมื่อกี้สีน้ำไปแล้ว อันนี้สีโปสเตอร์ อันนี้ทำเทศกาลแข่งกินจุของตลาดนางเลิ้ง ชิ้นไหนโหดที่สุด ที่จริงอ่ะมันคือสองชิ้นนี้ ที่รู้สึกว่ายาก เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในการลงสีน้ำก็จะเป็นชิ้นนี้ แต่รู้สึกว่าเออออกมามันก็ดีกว่าที่คิดหรือเปล่านะ อันเนี้ยตอนนั้นสำหรับตอนนั้นคือยากมาก แล้วก็คิดอยู่นานมากว่าแบบเราจะวาง pattern ใครอยู่ตรงไหนหรือเขียนอะไรตรงไหนดี อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของผิงที่สุดแล้วนะคะ น่ะ นี่ นี่นะคะ รับตำแหน่งนางงาม เอ่อ จะเป็น สายสะพายค่ะ เป็นดาวคณะกับดาวมหาลัย มงลงแล้ว <laughs> เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจว่า เอ้ย เราทำได้เหมือนกันนะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ว่าจำได้ว่าตอนที่ได้คำถามรอบมหาลัยคือยากมาก คำถามเหรอคะ คำถามตอนรอบมหาลัยมันคือ คุณคิดว่าคุณจะทำกิจกรรมใดเพื่อเป็นการรับใช้สังคม เพื่อสร้างความเท่าเทียมกันระหว่างเพศ อะไรแบบเนี้ย เยอะมากแบบคือมันยาวกว่านี้อีก แต่ว่าจำได้ประมาณเนี้ย ตอนแรกจะเอามงกุฎมาแต่ว่า รู้สึกว่าเออมันใหญ่ไปนิดนึง <laughs> จำลองเหตุการณ์เหรอคะ
วันที่ผิงได้มง
ได้ค่ะ
ทีมงานจะมีคำถามมาให้
โอ้ มีคำถามด้วยเหรอ <laughs> ได้ค่ะได้ ผิงผิงณิชาวันสามสิบเอ็ด
คำถามมีอยู่ว่า กล้วยมีประโยชน์อย่างไร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับผิง ผิงชอบกินกล้วยค่ะ แล้วก็ชอบกินเงาะ แต่ผิงคิดว่ามะม่วงก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในหน้าร้อนมะม่วงขายดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แหม ไม่เบาเลยนะคะคำถามเนี่ย ชิ้นต่อไปนะคะเป็น นี่ อันนี้เป็นเอ่อ เป็นงานที่ผิงได้ทำเป็นผู้กำกับละครรุ่นของมหาลัย ชีวิตในช่วงนั้นเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เพราะจะต้องไปทำงาน นอกจากทำงาน แล้วก็ไปเรียน ไปเรียนอีก ก็ไปกำกับอีก ก็เป็นชีวิตที่วุ่นวายมากในช่วงนั้น แต่ก็ผ่านมาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นรูปของผิงนะที่แปะวันที่ละครเล่น แล้วเสร็จแล้วก็จะมีแบบคนมาเซ็นมาให้กำลังใจแบบนี้ค่ะ ละครที่ผิงกำกับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รายการเรียลิตี้ค่ะ เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดสด นี่ถ่ายทอดสดตลอดเวลาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่า นี่คือการถ่ายทอดสดและชีวิตเขากำลังแบบถูกจับตามองโดยคนทั้งโลกอยู่ ชิ้นสุดท้ายเป็นกล้องถ่ายรูปที่อากงรักมากๆ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กล้องฟิล์มมันฮิตมากๆ ผิงก็ อยากมีกล้องฟิล์ม ก็ตื้อแม่ แม่ก็ไม่ซื้อให้นู่นนี่นั่น แต่พออากงเขารู้ว่าแบบเออหนูอยากเล่นกล้องฟิล์มเขาก็ยกกล้องนี้ให้ทั้งที่เป็นกล้องที่เขาแบบ เก็บมาอย่างดี อันนี้คือตั้งแต่สมัยอากงหนุ่มๆ เคยเอากล้องนี้ไปถ่ายในกองสี่เทพไปถ่ายพวกพี่ๆ ก็ถูกใจกันใหญ่ <laughs> เพราะว่าแบบมันโฟกัสสวยมากเลยตัวเนี้ย อันนี้ก็คือสภาพสาย วิอันนี้คือจะขาดแล้ว หมดแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ต่างๆของพี่ๆศิลปินของช่องวันด้วยนะคะ ทางเพจ One Connection ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผิงผิงด้วยนะคะ จากทั้งช่องทางของผิงผิงเองและช่องทางของ One Connection ด้วยค่ะ